ก็สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน ก็เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ พบกันแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ก็ฝนตก พายุ ฝนตกทั้งคืน อันนี้สวนที่ได้จัดทำไว้เองครับ เป็นสวนเล็กๆหน้าบ้าน วันนี้หยุดไม่ได้ไปไหน จะพาเพื่อนๆมาทำต้นไม้ ที่ได้ตอนกิ่งเอาไว้ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ สวนข้างบ้าน นี่ครับ แป้นพิจิตร นี่ครับ แป้นพิจิตร ลูกใหญ่มาก ก็ได้ตอนกิ่งไว้เดือนกว่าๆ ก็จะมาตัดกิ่งตอนชำไว้ แบ่งปันเพื่อนๆ ก็กินไม่ทันครับ ทุกปี อันนี้กิ่งชำที่ตอนไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ก็จะตัดมาชำนะเนี่ยออก กำลังออกราก ก็ใช้ดินธรรมดาตอนอุปกรณ์ที่มีในบ้านครับ นี่ครับเกี่ยมไว้ นี่กิ่งชำที่เกี่ยมไว้แล้ว ที่จะมาตอนดินชีวภาพ ขุยไผ่ผสม ดินใบก้ามปูครับ อันนี้เป็นใบไม้ ใบต้นกระโจงข้างบ้านกวาดมา เพื่อจะเอามาลองกระถางชำก็ไม่ได้เผามีประโยชน์ มาลองไว้ ประโยชน์ที่ลองก็เป็นปุ๋ยนี่ครับ แล้วก็ใส่ดินลงไป ดินที่เตรียมไว้ ก็เป็นปุ๋ย ใช้เป็นปุ๋ยได้เวลาใบไม้ย่อยสลายนี่ครับ พอดีจับถ่ายเองประโยชน์ของใบเศษใบไม้ที่กวาดทิ้งไว้ เอามารองก้นกระถาง เวลารดน้ำดินก็จะไม่ได้ไหลออกแล้วย่อยจะสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราชำ นี่ครับ นี่เป็นกิ่งที่ตอนเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณเดือน 1 เดือน ก็ตัดมาชำ ตัด นี่ครับ เอาพอประมาณสักกลางกระถาง จะใช้กระถางจะง่ายกว่าถุงชำนะครับ ก็ใส่ดินให้เต็มแล้วก็รดน้ำ เอาไปชำทิ้งไว้ ตก 2-3 สัปดาห์ก็ติดแล้วครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชำต้นไม้ก่อนครับ